พ่อไงนั่น
เอ้ยเสียงดังไปได้เดี๋ยวก็ไก่ตื่นหมด
เฮ้ย ทำไมอ่ะ โอ้โหไก่บ้าบ่ตัวขนาดนี้แม่เอ้ยพ่อ
<laughs> ไก่ตอนไง
ไก่ตอนไก่ตอนแล้วหมูตอน
ปากเสียจะตบปาก
ว้าย พ่อจริงๆเนี่ย
รีบไปหาเธอดีกว่า
โอ้ยน่ารักจริงเลยเชียวตู้เดียวกับตู้เย็น4 คิวเลยพ่อ
ปากเสียแล้วตบปาก
อนาคตแม่เลี้ยง ดีจ้า
ใส่บาตรแล้วครับ
ใส่เรียบร้อยแล้วล่ะ
<laughs>
แล้ว พี่แสนจะไปไหนล่ะจ๊ะ
อ๋อคือ
คือผมจะมาหาดูอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาสวยๆงามๆครับ
ผู้ชายรูปปากหวานมากเลย
ไม่ใช่ปากหวานอย่างเดียวนะก้นเปรี้ยวด้วย
มันนั่งทับมะนาวมา
ไปดีกว่าลูกเข้าบ้านพาแม่กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมอะแม่
คืนอยู่แถวนี้นานๆเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็เสียคนหมด
รูปร่างเนี้ยคงจะเสียตั้งแต่12แล้วล่ะ
ไอ้บ้า3 ขวบ
โอ้โหนี่3 ขวบก็โดนเลยเหรอ โอ้โหพ่อ
อะไร
นั่นไงงงไปเลยบอกไม่ยุ่งไม่ยุ่งไงฮะแย่งพูดหมดเลยฉันไม่ได้พูดเลยสักคำเลยจะพูดของอังซะหน่อยไม่ได้เลยพ่อจริงๆเชียว
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้พูดที่จะพูดของอังฉันบ้างอะพ่อพูดอยู่คนเดียวเลยฮะ
ทำเป็นเอะอะโวยวายไปได้
ทำไมอ่ะ
เขาเดินไปเราก็เดินตามสิ
จริงด้วยพ่อพูดถูก แต่ถามจริงรุ่นพ่อยังจะเอาเหรอถ้ารุ่นนี้ฮะรุ่นพ่อมีแต่ล้มนะ
ดูถูกไอ้เวรรุ่นพ่อนี่เตะปี๊บดังแล้วเว้ย
เหรอ
ไม่ใช่ปี๊บเปล่าๆนะปี๊บที่เขาหล่อปูนปักล่มอ่ะ
โอ้โห ปังเลยเหรอ
ป๊อกหักเลยลูกเอ้ย
โอ้ไปพ่อไปละ
โชคดีโชคดีโชคดี
อังจ๋า
ไอ้ลูกคนนี้มันมีความรักมันไม่ห่วงพ่อเลยนะมันหารู้ไหมพ่อก็มีกิ๊ก ไปหาแม่ลำดวนดีกว่า